ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืม
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้านบนด้วยนะคะ
ขอต้อนรับนะคะน้องเพชรน้องนัทจาก
ค่ะ
Oxygen the Series ดังลมหายใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
น้องเพชรแล้วก็น้องนัท
อ่าเฟิร์นโซโล่เลยจ้า
ในเรื่อง The Oxygen The Oxygen the Series ทำไมสองรอบอะ
เออเลยเอาโซโล่ เลย
Oxygen the Series อ่าดังอะไรนะ
อ่า
ดังลม
ทางลมหายใจ
ดัง
หายใจ
ครับ
ลมหายใจรับบทเป็นอะไรกันในเรื่องอะ
ครับผมเพชรชนะภูมิเถนว่องนะครับรับบทเป็นพี่กรีครับ
พี่กรีทำไมต้องเป็นพี่กี
กรี อยู่ปีสี่แก่แก่สุดแล้วในเรื่องใช่
อ๋อ ยูบี ซี คุณนัทจ๋า
ครับนัทศุภณัฐนะครับรับบทเป็นโซโล่ครับ
โซโล่
อืม
แล้วสอง on air แล้วด้วย
on air แล้วครับ
on air แล้ว
on air ไปเออ
Feedback เป็นไง
เอ่อเพิ่งจบ อี พี เจ็ด ไปเมื่อวันเสาร์ที่
ค่ะ
ทั้งหมดมีกี่
ผ่านมา
อี พี
สิบสาม ครับ
สิบโอ้นี่ครึ่งทางแล้วนะ
อุ้ยใกล้แล้วนะ
ใช่
ครึ่งทางแล้วนะ
กระแสเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีครับเพราะว่า
เออ
ทุกวันเสาร์เทรนด์ Twitter ก็ก็ขึ้นสูงอยู่
อ่าทวิตเตอร์แตก
เออทวิตเตอร์แตกกันอยู
ก็มีเขาจะมีแบบแฮชทงแฮชแท็กอะไรกันระหว่างคุณสองคนไหมอะไรประมาณไหนไหม
่ เห็นในเรื่องเขาชอบแฮชแท็กอะไรกันนมอุ่นๆนมอุ่นนมอุ่นคืออะไรนมใครเหรอ
เออ นมใครอุ่น
นมใครเหรอ
มันต้องต้องสัมผัสอะมันต้องลองจับดู
เออเออ อ่ะเราลองดูสิอุ่นจริงไหมเฟิร์นอ่ะลองดู
เดี๋ยวภาษาจีนก็เต็มไปหมดหรอกตอนนี้กำลังเต็มไปหมดเลยภาษาจีน
เออยังไงยังไงนมอุ่นคือ
เราไปขั้นกลางไม่ได้
นมอุ่นคือ
อ่า
คือนมอุ่นเนี่ยมันมันเริ่มมาจากคือตัวผมอะครับโซโล่อะครับคือเป็นเหมือนเด็กที่มีปัญหาครอบครัวแล้วทำให้เขาอะนอนดึกแล้วฝันร้าย
อ่า อ่า
แล้วเขานอนไม่หลับเขาเข้าไปสั่งกาแฟที่ร้านของพี่กรี
อ
อ่า
แล้วทีเนี้ยเหมือนคนเนี้ยเขาก็แบบเหมือนเป็นห่วงเป็นใยเราว่าแบบเฮ้ยทำไมมาสั่งกาแฟดึกๆแบบนี้เขาก็เลยเสิร์ฟเป็นนมอุ่นมาให้
ืม อ่
อ๋อ
ทำให้แบบว่า
าคือกาแฟกินตอนดึกไม่ได้เออเดี๋ยวจะนอน
ใช
เอ่อ
ไม่หลับก็เลยเป็นนมอุ่นแทนแล้วได้ทาน
ใช่ครับ
เออ
นมอุ่นของพี่กีแล้วนอนหลับไหมคะ
ก็นอนหลับทุกคืนครับจน
โอ้โห
จนทำให้แบบว่าต้องไปที่ร้านทุกๆทุกๆคืน
ทุกๆคืน
อ๋
เพื่อที่ไปทานนมอุ่น
ค่ะ
อ๋อเพื่อไปทานนมอุ่น
อมันก็เลยเป็นที่มาของความจิ้นมาจากตรงนี้เองจะไปหานมอุ่นๆแต่จริงๆ
ครับ ครับ
เออ
จะไปหาเขา
แล้ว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 ซีนอะมากสุดในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
เอ อ
ส่วนใหญ่จะเน้นจูบครับ
ว้ายเน้นเลยเหรอ
จูบเน้นจูบเน้นจูบ
อ๋องั้นเน้นจูบให้จูบเดี๋ยวจูบยังไงนี่จูบให้ดูหน่อยสิ
ได้เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็ต้องเสิร์ฟจิ้นให้แฟนๆรายการดู
ไอ แบบว่าเอาแบบไม่ต้องถึงเน้นจูบได้ไหมเอาแบบว่าใกล้ซีนที่ต้องใกล้กันที่สุดเงี้ยลองทำให้แบบว่าเนี่ยแฟนๆชาวจีนดูอยู่เนี่ยเขา request มาพี่อ่านออก
เออ อ๋ อยังไงคะ
อ๋อเหรอ
พี่อ่านภาษาจีนออกเขา request มาบอกว่าขอ moment ที่แบบว่าได้ใกล้กันที่สุดอะจะเป็น moment แบบไหนในเรื่องลองทำให้ดูหน่อย
อ๋อ
เออ
อ่ะอ่ะ
ไกลที่สุดละ
เออใกล้ที่สุดรายการสดเธอเธอไม่มีเวลาคิดแล้ว
รายการรายการสดเวลาน้อยมากลูก
เธอไม่มีเวลาคิดแล
เออเว
ให้นะ
้วเหมือนมองตากันก็ได้มอง
ลาน้อยมาก
อ๋อ
ตากันเอ
เออ
ใกล้ที่สุดใช่ไหมโอเค
อ เออ
เออ
ไปเขิน
เออ
มันยังไม่ใกล้ใช่ไหมใกล้ยังอ่ะ <laughs> ไม่ได้
เอาจริงๆเขินนะเวลาต้องเล่นกันเนี่ย
เออ
คือด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานานพอสมควรแล้วก่อนที่จะมาเล่นเรื่องนี้ครับ
เอาเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่เป็นเพื่อนรู้จักกันมาเกือบสามปีได้แล้วครับ
ค่ะ
มีคนเมามาว่ามีบางซีนที่เธอมีฉากจูบกันแต่พอ cut แล้วเธอไม่ยอมเลิกจูบกันเธอพูดสิ
อุ้ย
ไม่คือตอนนั้นน่ะเขิน
ยังไงเขินก็เลยต้องจูบต่ออย่างนั้นน่ะเหรอ
เออ เออมันยังไง
คือ คือคือมันมันมันเป็นซีนที่แบบว่าจะต้อง เอ่อจูบกับเขาใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยพี่ผู้กำกับอะสั่งว่าแบบเหมือนเขา
ค่ะ
cut แล้ว แล้วเขาอะจะให้เล่นต่อจากที่จูบตอนนั้นแต่ว่าพอเขาเริ่มสั่ง ห้า สี่ สาม สอง ใหม่ปุ๊บ คนเนี้ยเขาไปเริ่ม dialogue ก่อนที่จะจูบ
ก็คือ
เออ
ทำให้
ไปเริ่มใหม่
มันจะต้อง
ผมก็ต้อง
เลย
จูบ
ต้องจูบ
ต้องจูบใหม
ใหม่
ต้องจูบเขาให่ม่อีกเรื่อยๆครับ
เพราะเราคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าอ่ะ
เออเรามีแผนนะเพชร
ไม่คือคือตอนนั้นไม่รู้ตัวจริงๆ ด้วย moment ณตอนนั้นตัวละครมันเขินด้วย
เออ
ทุก
เออ
ก็เลยทำผิดทำถูก
อย่างมันเลย blank ไปหมดเลยใช่ครับ
ก็เลยต้องจูบอีกรอบ
ก็
วันจูบ
แล้วแล้วจูบอีกรอบเขินไหมอ่ะ
เออ
มันมันมันยิ่งเขินกว่าเดิมมันทำประมาณเกือบ
หรือว่า
สามสี่ take ได้
มีไหมที่แบบว่าวันนั้นซีนนั้นน่ะจูบกันน่ะเยอะที่สุดอะกี่กี่กี่เทค
เออ
เออ
โขดหินน่าจะประมาณ
หก
เออเยอะหกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ดรอบ
รอบ
งั้นก็คงจูบกันจนจนชินแล้วปะ
แม่เคยไหมจูบหกเจ็ดรอบ
ใช่ครับ
จูบกันจนชินแล้วอะ
อยากว่ะ
อยากว่ะไม่ใช่ละ
นี่แล้วแล้วใครร้องเพลงประกอบซีรีส์คะ
นัดครับ
นะครับ
น้องนาทอุ้ยร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ
เพลงอะไรเพลงชื่อว่า
คะ
ชื่อเพลงว่า My Oxygen ครับ
My Oxygen คือชื่อเรื่องเลย
ค่ะ
คือชื่อเรื่องเลยครับ
สักนิดนึงพี่ยาอยากฟัง
เนาะสักท่อน
ได้ครับ คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆ ฉันคงทรมาน ดังขาดอากาศหายใจ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
โอ้
วิ
ยเพราะม
ขอบคุณ
ยังไม่ได้ฟังเลย
าก
ครับ
อันนี้มีในปล่อยใน
เออ
YouTube ยังคะ
ปล่อยใน YouTube แล้วครับ
มีเอ็ม วี ไหม
มี เอ็ม วี แล้วครับ
อ่าก็ไปติดตามได้ชื่อเพลงว่า
เออ
My Oxygen ครับ
My Oxygen อ่ะมี
My Oxygen
ชาวจีนอีกแล้วเมื่อกี้นี้แอบไปดูมาถามว่าจิ้นกันในจอนอกจอจิ้นกันด้วยหรือเปล่า
อ่ะ
ก็
โอ้ยปากสั่นปากสั่นปากซ้ายด้วยปากปากสั่นด้วยเหมือนกำลังจะอ้าปากเออ
ทำไมตอบช้า เออถ้าปากสั่นแปลว่าอะไรแม่
ปากสั่นคือเป็นไม่ธรรมชาติแสดงว่านอกจอก็จิ้นกันด้วยจริง
อ่ะยังไง
ยังไม่ได้พูด
ๆฮะ
ยังไงสิ
ตอบจิ้นไม่จิ้นเออ
ก็ก็เป็นเพื่อนกันแบบปกติครับทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะมีแอบชอบกันบ้างไหม
เออ
ก็ปกติครับเป็นเป็นเพื่อนกันครับ
มีโอกาสพัฒนา
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันครับ
ไหม
มีโอกาสพัฒนาไหม
โอ้โห
เฟิร์น
อ้าวฉันโดนถามอันนี้บ่อยมาก
เอา เออ
โกรธใครมา
มันเป็นคำมันเป็นคำถามที่ต้องตอบ
แล้ว ปกติตอบว่าอะไร
ว่าก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคต
คิดว่าจะตอบคำนี้เหมือนกัน
ได้ได้ได้
สุดท้ายแล้วฝากหน่อยฝากซีรีส์นี้หน่อยว่าจะได้ดูที่ไหนอะไรยังไงและให้ลุ้นอะไรต่อไป
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ Oxygen the Series นะครับ on air ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันครับ
อื
แล้วอ่าผมแล้วก็ชมย้อนหลังนะครับ
ม
ได้ทาง YouTube นะครับ Move Series นะครับ แล้วก็จะมีซีนพิเศษพิเศษนะครับ สามารถไปดูได้ในระบบ Supporter นะครับ ในเพจ Roger Film Studio นะครับผมก็ตอนนี้กำลังจะ อี พี แปด แล้วยังไงก็
โอ้
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครึ่งทางแล้วนะเล่นด้วยความสนุกกำลังเข้มข้นเลย
เออครึ่งทางแล
เข้ม
นะ
้ว
ข้นมากๆครับช่วงนี้
กำลังเข้มข้นเลย
อ่ะแล้วเพลงล่ะเพลงล่ะ
เพลงตอนนี้ก็มีโอ้โหมีใน Spotify iTunes แล้วก็แบบมีหลาย ๆ แอปมากเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะดู เอ็ม วี นะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ search ว่า My Oxygen ได้เลยครับ
อ
My Oxygen ได้
อื ม
ืม
ค่ะก็ติดตามกันได้นะคะ
เลย
วันนี้ขอบคุณน้องนัทและก็น้องเพชรมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ั
คะแล้วเดี๋ยวพวกเราจะตามไปัจิ้นกันต่อ
บขอบคุณคร บขอบคุณ
ถ
นะ
ครับ
ูก
ค่ะ
อ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณนะคะที่อยู่กับพวกเรายามบ่ายแบบนี้พรุ่งนี้กลับมาแซ่บกันต่อวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
คุยแซ่บโชว์
ครับ ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ